สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆคน ที่ร้านเจ๊เล็กมีน้ำปลาให้เลือกหลากหลายยี่ห้อเลยนะคะ เจ๊เล็กก็เลยมาทำเมนูจากน้ำปลาให้เพื่อนๆดูกันค่ะ นั่นก็คือเมนูปีกไก่ทอดน้ำปลาหอมๆนั่นเองค่ะ เพื่อนๆเตรียมตักข้าวสวยร้อนๆมากินกันด้วยนะคะ รับรองความอร่อยแน่นอนเลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ เราเตรียมปีกไก่มาหนึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วแป้งทอดกรอบเพิ่มรสชาติด้วยผงปรุงรสและผงนัวค่ะ แล้วก็พริกไทย น้ำมันงา น้ำเปล่าเย็นๆ น้ำปลาปลาหมึกหอมหอม เกลือนิดหน่อย น้ำมันสำหรับทอดนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากการหมักปีกไก่กันเลยนะคะ นำน้ำปลาปลาหมึกหอมหอมเทลงไปให้ทั่วไก่เลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นหนึ่งช้อน แล้วใส่แป้งทอดกรอบพอประมาณ แล้วเติมน้ำเย็น แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดี เน้นนวดนวดที่ปีกไก่ด้วยค่ะ รสชาติจะได้เข้าถึงเนื้อ จะอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วนำส้อมมาจิ้มที่ปีกไก่แล้วนวดอีกทีนะคะจากนั้นเราก็พักน้องปีกไก่ไว้สัก สิบห้า นาที จากนั้นเราก็ไปจุดไฟตั้งกระทะกันเลยค่ะ เมื่อกระทะร้อนเทน้ำมันลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆก็กะดูนะคะ ให้มันท่วมปีกไก่ค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ปีกไก่ลงไปเลยค่ะ เจ๊เล็กจะทอดไก่สองรอบนะคะ รอบแรกจะทอดพอสุกโดยใช้ไฟเบาๆ รอบสองจะทอดให้กรอบโดยใช้ไฟแรงค่ะ เมื่อไก่ทอดของเราสวยงามดีแล้ว เราก็ตักขึ้นมาพักน้ำมันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆรีบไปตักข้าวมาเลยนะคะ ไก่ทอดกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ทำก็ง่ายๆค่ะ เป็นเมนูที่หอมน้ำปลามากๆเลยค่ะ ไก่กรอบๆเนื้อนุ่มๆฉ่ำๆอร่อยมากๆเลยค่ะ เจ๊เล็ก confirm อย่าลืมมาซื้อของที่ร้านเจ๊เล็กตลาดศาลาน้ำเย็นมีเครื่องปรุงต่างๆให้เลือกมากมาย เปิดห้าทุ่มถึงเที่ยงวัน เปิดทุกวันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งให้ช่องเจ๊เล็กด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมมาหาเจ๊เล็กนะคะ